สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลงแรงนะครับ วันนี้ผมใช้ตำนานกับไอคอนนะครับ ตอนแรกผมว่าจะใช้ตำนานหมดเลยแต่ ผมไม่มีตำนานครับมีแค่นี้ หกเจ็ดตัวครับ มาดูเลยว่าจะเป็นยังไงครับ ผมใช้ สี่สองสองสองนะครับ ล่างสี่กลางสอง ปีกต่ำสองหน้าสองนะครับ มาดูกันเลย ก่อนดูช่วยกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ เจอแรงพันสองร้อยนะครับใกล้เคียงกันครับ อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ ดูทีมเขาเลยครับ ใช้ฟีเจอร์นะครับ อ่า มา ดูเลยครับว่าจะเป็นยังไง มาแล้วครับ ผู้ชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วครับเริ่มเคลียร์แล้วครับ มาเลยเขาบุกเลยครับ มาสวนคืนละ มาดูหน้า ลุมนิเก้ ระวังลุมไว้ดีๆครับตัวนี้โหด อ๋อ เวล่า คืนให้คาฟู มาดูหน้าลองปั่นดูลูกนี้ปึ้ง ยังติดครับ อาโน เวล่า มาราโดน่าครับ ลูมินิเก้ยิง ไม่เข้านะครับ ยังเหนียวอยู่ครับ ยังได้เปิดมุมครับ มา เปิดแรงไปไหม แรงไปครับ มาเลยนี่ คาฟู เอา สวยเลย เวล่า ฟิโก้ครับ ไม่ผ่านนะครับ ฟาวครับ ได้ฟรีคิกนะครับ มา ผมลองยิงไกลเลย มาราโดน่ายิงเลยครับ เป็นไงครับลูกนี้ อืม ออกข้างมานะครับ เวล่าครับ อาราบา มาเน่ครับ บูโน่ ไม่ผ่านนะครับ บูโน่ ปูโยตัดบอลได้ เอา นาไว้ เนเวสครับ พูดผิด ขออภัยด้วยครับ เอา อ๋อ ชวนกันเองครับ อ้าว ตามหน้าครับ กระตุกครับ กูตัวส่งให้คาฟูครับ ปูโย ส่งไม่ผ่านนะครับ ปูโยยังได้บอลอยู่ มาเดนี่ครับ เนเวส แมทเชลครับ ตัดบอลไม่ได้นะครับ เมสซี่ส่งกลางมา เรียบร้อยครับ โดนก่อนแล้วครับ หนึ่งลูก มาเน่ยิงเข้านะครับ เมสซี่จิ้มมาเรียบร้อยเลย มาครับ ขอคืนบ้างครับ มาเทอุส เอาไม่ทันนะครับ ชนกันครับ เอานี่เป็นไงครับ หลุดไหม หลุดแล้วครับ โอ้เกือบครับ เกือบโดนสอง หลุดมาเมื่อกี้ถ้ามือโกเซฟได้เรียบร้อยแล้วครับ แบ็คแฮมได้เปิดมุมครับ เปิดมา ยังสกัดได้ครับ แต่ยังได้อยู่ อาโน เวล่าครับ เวล่าเจอตัวนี้เข้าไป แต่งให้ลุมครับ ยิง เรียบร้อยครับ ได้ลูกซ้ำนะครับ ดูภาพช้าครับ ลูกแรกติด เอา เขากดข้ามแล้วครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับผม มาครับ เซตเดิมครับ ลูมิเนเก้ แมทเทอุสครับ ฟิโก้ ฟิโก้ช้านะครับ ตัวนี้ ส่งยาวมา โดนตัดบอลอีก เมสซี่ โบโน่ครับ ส่งยาวมา ส่งพลาดครับ ลาบาเปิดมา คาฟูยังได้ครับ ฟิโก้ พลาดนะครับ เป็นไง เอา หลุดครับ แบ็คแฮม ยังมาตัดบอลได้อยู่ครับ เมสซี่ เอา โดนปั่นเรียบร้อยแล้วครับ เมสซี่ปั่นซ้ายเบาๆครับ เรียบร้อยเลย ดูภาพช้าครับ เมสซี่ปั่น เรียบร้อยเลยครับ มาต่อเลยครับ โดนชนนะครับ เวล่า อาราบาครับ มาเน่ โอริกิครับ เมสซี่ เกือบครับ เกือบเข้าประตู กูตัวโยนมา เวล่า มาราโดน่า มาราโดน่าไม่ทันครับ มาเน่ เวล่า ยังติดแคมเบลครับ มาเทียวุฒ มาเน่ครับ เวลาให้ฟิโก้ครับ มาเน่ครับ <coughs> เสียงหาย มาลาโดน่าครับ ส่งยาวมา โรมิเนเก้ครับ เป็นไงลูกนี้ ลูกนี้เป็นไง โอ้ ไม่ได้นะครับ แต่ยังได้อยู่ครับ ยิง ไม่เข้านะครับ โรมิเนเก้ มาราโดน่าครับ มาราโดน่าเกือบได้ยิงครับ แต่ไม่ได้นะครับ ช้าไป แมทเทอุสได้ไหม ได้ครับ แต่โขกแรงไป มาราโดน่ายิง ติดเซฟครับ ถ้าเมื่อกี้ผมส่งน่าจะยิงได้อยู่นะ มาครับ แต่ยังได้เปิดมุม เปิดไปแบบนี้นะครับ ติดเมสซี่นะครับ โปโย ฟิโก้ ล้ำหน้าครับ เวล่า โรมิเก้ครับ ขึ้นมาหลังนะครับ อาโน แบ็คแฮม เมสซี่ บูโน่ครับ แมทเทอุส เวลาให้ ส่งไม่ผ่านนะครับ สวยเลย เอา เจอลาด หมดเวลาแล้วครับ แพ้นะครับ